สวัสดีครับช่อง YouTube Richok นะครับ นี่ผมมารับของกองนี้ของจริง ไม่ใช่ของจริงของปลอม คือมาจากเมืองจีน เป็นอะไรที่มันน่ากลัว แต่ไม่อยากให้มีวิญญาณติดมาเมื่อกี้มีอีกเจ้าหนึ่งมาส่งมันสองร้อยสี่สิบเก้าอันนี้สองร้อยห้าสิบเก้าใช่ไหมอ่าผมก็นึกว่ามันเป็นเจ้าเดียวกันอันเดียวกันไม่ใช่นะ เมื่อกี้เป็นปุ๋ยขี้ค้างคาว อันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแกะให้ดูว่าคืออะไรแล้วเดี๋ยวผมจะประกอบในช่องรายการ YouTube เดี๋ยวติดตามต่อไปว่าแกะมาแล้วมันคืออะไรนะครับ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปแกะดูนะว่า มันคืออะไรนะ ผมยังไม่บอกตอนนี้มาจากเมืองจีนเลยนะครับ เขาผ่านทางเมืองเซินเจิ้นนะที่ผมดูนะ แล้วก็มาส่งมาประเทศไทยผ่านศุลกากรแล้วมาที่มุกดาหาร เท่าที่ผมอ่านดูนะ แล้วก็มาที่เคอรี่เชียงใหม่ แล้วก็มาถึงบ้านผมใช้เวลาประมาณสิบวันได้นะ สั่งไป เดี๋ยวไปดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ ไปไปด้วยกันครับ ก็ของชิ้นนี้นะ ก็คือผมก็ อ่าบอกบอกอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า เป็นของที่ผมจะมาใช้ประกอบรายการนะ วิญญาณหรือว่าอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องติดตามมา อ่าแล้วก็ คือว่า ให้เป็นแต่เพียงวัตถุตัวแทนเท่านั้น เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ ที่ผมใส่หมวกนี่ก็ปกติผมต้อง ใส่เสื้อแขนยาวกันด้วยนะ ผมอยู่ในเขตที่มันเป็น ติดธรรมชาติใกล้ธรรมชาตินะ ก็ประมาณสองโลนิดๆหรืออะไรก็มีภูเขาทางด้านนู้นนะด้านหน้าบ้านทางนู้น ออกมาแป๊บเดียวเมื่อกี้นี้ก็ยุงกัดแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวตาม Richok ไปดูนะครับว่าในนี้คืออะไร แต่ก็บอกอย่างว่า อ่าวิญญาณ แล้วก็ ผู้ผีปีศาจหรืออะไร จิตวิญญาณดวงวิญญาณที่แสวงหาที่อยู่ไม่ต้องมาสิงสถิตรักกันนะครับ ในนี้นะครับ ไปดูด้วยกันว่าคืออะไรนะครับ คิดอีกทีนะ เดี๋ยวไป แกะข้างนอกดีกว่า เพราะว่ามันมาจากประเทศจีนนะ กลัวมีเชื้อโควิดนะ ก็มาดูด้วยกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ มาดูเลยว่ามันคืออะไรนะ เห็นไหม มาจากประเทศจีนนะครับเนี่ย ห่อมาสองชั้นมีกันกระแทก แล้วก็ชั้นในเป็นโฟมนะครับเป็นโฟม เดี๋ยวจะกรีดโฟมออกเอามีฝาข้างบนเนี่ยนะ เขาจะมีฝาอยู่ด้านบนอ่ะ มาดู อ๋อปิดสี่ด้านนะ เอาละ ดูนะครับว่าคืออะไรนะครับดู นี่นะ นี่ นี่ เห็นไหม มันเป็นหัวกะโหลกนะครับ ก็ผมก็เลือกอยู่หลายหลายหลายร้าน ใน Shopee นะ ร้านนี้คือว่า เขาทำเหมือนอยู่แล้วก็ใช้สีขาวไม่น่ากลัวมากถ้าเกิดว่าเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรสีเหลืองอ่ะมันจะดูน่ากลัวจริงๆ ก็คือว่าเหมือนจริงเกิน ผมจะมาใช้ประกอบในการ เล่าเรื่องผีนะครับ นิดหนึ่งนี่ผม อ่าตั้ง กล้องแบบมือถือแบบถ่ายกลับ เหมือนมันไม่ค่อยตรงเนาะมองแล้วงงๆเอ๊ะผมต้องมองต้องมองไปที่ไหนอ๋อนู่นนู่นนู่นเขาบอกให้มองมุมที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร อ่า เลน มันถึงจะตรง อันนี้นะนี่นะนี่นี่นี่ ไม่ได้ถ่ายนาน เป็นไงครับ เดี๋ยวผมจะมาใช้ เล่าเรื่องผีนะเดี๋ยวขอตั้งกล้องหน่อย ก็จะมาใช้ประกอบในการเล่าเรื่องผี อย่าลืมกดติดตามนะครับ ฝากแชร์ด้วย ที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ฟันให้หัวกะโหลกนี้ก่อน ก็ทำมาจากเรซินนะ เดี๋ยวขูดโฟมออกก่อน ก่อนอื่นก่อนที่จะพูดต่อ เดี๋ยวผมขอฉีดแอลกอฮอล์นิดนึงนะ เพราะว่า ของมาจากเมืองจีนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวฉีดแอลกอฮอล์นิดนึง กลัวเชื้อโควิดนะ ตอนนี้ปลอดภัยไว้ก่อนเพราะว่า ประเทศจีนก็ระบาด อันนี้เขา อยู่เมืองอะไรไม่รู้น่าจะเซินเจิ้นนะเพราะว่าเห็นบอกว่า ส่งมาทางเซินเจิ้น ผ่านที่ ส่งของอะนะ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้เป็นส่วนฟันกรามล่าง ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับตอนนี้มีโควิดนะ อย่าประมาทเพราะบางคนเขา ติดโควิดเพราะว่า รับของเนี่ยแหละนะครับ ทางพัสดุเนี่ย อ่า ฉีดมือด้วย เพื่อความปลอดภัยอ่ะต่อไป ให้ดูว่ามันประกอบยังไงนะครับดูนะครับ เหมือนจะ วางไว้เฉยๆเหรอ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว ตรงที่ เนี่ย เห็นไหม เออ กล้องนี้มันจะปรับความสว่างเพิ่มเนาะ ตรงเนี้ยนะ มันจะมีร่องอยู่ เห็นไหม นี่นี่ ร่องกลมๆเนี่ย เอาตรงปลายเนี่ยนะแหลมๆเนี่ยเสียบเข้าไปเลย แล้วปากก็จะพอดี สวัสดีครับประมาณนี้นะครับ ก็ ผมชอบนะเจ้านี้ สีขาวมีบางเจ้าทำสีเหลืองน่ากลัวมาก เหมือนจริงเดี๋ยวบอกนิดนึงว่าทำไมผมถึงหลอนๆกับสีที่เหลืองๆ ตอนสมัยเด็กๆอ่าผมเล่นดนตรีไทยงานศพที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดพระงามสามัคคีพิทยาในตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า อ่ามันจะมีกะโหลกเนี่ยให้ผมได้เห็นเยอะอยู่นะหลายเจ้าแล้วจะมีคุณตระกูลหนึ่งคุณปู่คุณย่า เขาไม่เอากลับบ้านนะครับ ลูกหลานไว้ที่วัดผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแล้วตอนนี้ก็ปรากฏว่ามันจะอยู่หลังศาลาที่ไว้จัดงานศพ ผมก็เดินผ่านประจำก็จะถามพระหรือสัปเหร่อว่ามันคือมันยังจะอยู่ในหม้อไหสูงประมาณหนึ่งศอกนะเหมือนตุ่มเล็กๆนะ ไหเล็กๆก็ลองเปิดฝาดูปรากฏว่าในนั้นโอ้มีหัวกะโหลกมีส่วนประกอบของคนเนี่ยนะครับ มีส่วนของซี่โครงกระดูกแขนขาหัวอะไรต่ออะไร ก็ แรกๆก็กลัวบ้างเหมือนกันก็พอประมาณแหละตอนเด็กๆมันก็กลัวผีกันทุกคนเนาะมีใครไม่กลัวผีบ้าง ผมเล่นดนตรีไทยงานศพ อันนี้ ถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะมีเรื่องอะไร สี่ยอดกุมาร เขาจะเรียกว่าน้าผีใช่ไหมครับแต่อันนี้สำหรับผมก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะ แล้วก็ผมเดี๋ยวจะเอามาประกอบ ฉากที่ผมจะไว้ นั่งเล่าเรื่องผีนะครับเล่าเรื่องผีประสบการณ์ของผมเอง Richok นะครับ ก็มีเรื่องผีเยอะหลายเรื่องแล้วก็มีเรื่องที่คิดว่า เป็นเรื่องที่เด็ดสำหรับผมแล้วก็เป็นความลับไม่เคยบอกใครก็คือ อ่าเรื่องของมนุษย์ต่างดาวนะครับ นอกจากเรื่องผีที่ผมเจอเต็มไปหมดตั้งแต่เล็กๆเริ่มจำความได้เลยนะ แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของมนุษย์ต่างดาวด้วยซึ่งผมเคยเจอจริงๆนะครับ เคยเห็นจานบิน เคยได้เจอตัวมนุษย์ต่างดาวเป็นๆ พอโตๆมาก็มาดูว่าเขาคือมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์อะไรก็ บอกสั้นๆนิดหนึ่งว่าเป็นสายพันธุ์เกรนะครับ ถึงขั้นขนาดว่า ได้เข้าไปพูดคุยได้เข้าไปใกล้ๆได้เข้าไปกอด แล้วก็ถึงขั้นสลบ เหมือนโดนไฟช็อตอย่างแรง เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้คอยติดตามนะ แล้วก็ มาฟังเรื่องผีแล้วก็เรื่องมนุษย์ต่างดาวที่ผมเคยเจอ แล้วก็ประสบการณ์ที่เคยเห็นจานบินนะครับ ก็บอกเพื่อนๆนิดหนึ่งแฟนคลับช่อง Richok นะ ผมใส่หมวกแล้วก็อย่างนี้คือผมมาอยู่ ท่ามกลางใกล้ๆธรรมชาตินะครับ ในใกล้ๆเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน ผมย้ายมาอยู่เชียงใหม่ได้จะหนึ่งปีละ ก็ถ้าถึงมกราคมวันที่สิบสี่พอดีนะ ก็ครบหนึ่งปีพอดี แถวนี้ยุงเยอะนะครับ มันอยู่เป็นเขตธรรมชาตินะ แล้วก็ถ้าผมเป็นคนที่เขาบอกว่าเลือดกรุ๊ปโอ แล้วก็มันมีกลิ่นที่อะไรไม่ทราบยุงเนี่ยมันชอบ ตอนออกมารับหัวกะโหลกเมื่อกี้นี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแป๊บเดียวนะ ผมโดนยุงกัดไปแล้วสองตัวที่แขนเห็นไหม แต่บางคนอาจจะไม่โดนนะครับ ก็ ต้องป้องกันเพราะว่า กลัวจะเป็นโรคต่างๆที่เกี่ยวกับยุงนะ ไข้เลือดออกมาลาเรียก็ไม่รู้แถวนี้มันมีหรือเปล่านะครับ แต่เห็นมียุงลายอยู่ ก็อันนี้นะ เดี๋ยวจะมาวางตั้งประกอบ การเล่าเรื่องผีของ Richok นะครับ นี่นะครับ คอยติดตามดูนะครับ ส่วนอันนี้ รวมค่าส่งซึ่งได้ส่วนลด ก็ผมสั่งทาง Shopee นะ เหลือ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ ชอบมากเลย นะ ถ้าถามผมว่าเหมือนไหม โอ้ ก็ยกนิ้วให้เลยนะครับ สวยงาม ทำได้ดีมาก นี่นี่นี่ เหมือนนะ แต่อย่างที่บอกเลือกสีขาวนะ เพราะว่าดูน่ากลัวน้อยกว่าสีเหลืองนะ นี่นี่ นะครับ ก็ ติดตามนะ เดี๋ยวจะว่างๆอีกสักไม่นานมาก จะเริ่มเล่าเรื่องผีแล้วนะครับ ให้แฟนคลับช่อง Richok นะครับ ได้รับชมกันนะครับ ก็บอกได้เลยว่าเรื่องผีที่ผมจะเล่าเนี่ย มีเยอะนะ แล้วก็ เป็นประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริง คอยรับฟังละกัน เป็นเรื่องที่หลายเรื่องก็แปลกอยู่นะครับ เอาที่มีเด็ดๆก็จะบอกว่า อืม ผีตายทั้งกลม ก็เคยเจอ ตายแล้วฟื้นก็มี เป็นวิญญาณ ที่มาโผล่ให้ผมเห็น มาหลอกคนทั้งงาน ก็มันอาจจะไม่โดนหลอกกันทั้งงาน เห็นบางคนที่เขามีเซนส์มีสัมผัส แต่งานที่ผีตายทั้งกลม ก็ต้องบอกว่า วิ่งหนีกันทั้งงานนะครับ คนไม่ต่ำกว่า สองร้อย สองร้อย คนได้นะ วิ่งกันหมดเลยนะครับ วิ่งกันแบบหน้าซีดเลย เกิดอะไรขึ้นคอยติดตามชมนะครับ ฝาก แชร์ต่อๆไปด้วยแล้วเดี๋ยวเตรียมมารับฟังนะครับ ช่อง Richok เล่าเรื่องผีต่างๆ และอีกทีเด็ดหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังยังไม่ได้เคยแชร์ที่ไหน มีแต่ไปพิมพ์คุยกันในเฟซบ้างก็คือ เสียงเตือนที่เกี่ยวกับ เรื่องซานติก้าผับนะครับผมมีเพื่อนสมัยมัธยม เรียนมัธยมปลายม สี่ ห้า หกด้วยกัน ไปตายอยู่ในซานติก้าผับข่าวดังๆในอดีตหนึ่งคนนะครับไว้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับว่า อะไรยังไงแต่ว่าเซนส์สัมผัสที่ผมมีก็คือเขามาเหมือนเตือนผมช่วยชีวิต ว่าอย่าไปแค่นี้นะสั้นๆนะ ผมก็เดี๋ยวรายละเอียดค่อยมาติดตามรับฟังกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ได้กะโหลกมาแล้วสั่งจาก Shopee ประมาณสิบวันนะครับสิบวันนี่ โอเค อันนี้ไว้ประกอบการเล่าเรื่องผีของผมนะครับ ใครคิดว่าจะตั้งชื่อหัวกะโหลกนี้ว่าอะไรดี พิมพ์มาคุยกันได้นะครับผม แล้วมาฟังเรื่องผีด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมดัดเสียงนิดนึงนะ แล้วมาฟังเรื่องผีด้วยกันนะครับ <laughs> อย่าลืม โอเคครับสวัสดีครับ